ขอสักหนึ่งบทเพลงในฐานะเหมือนมนแคนได้ไหมครับ
เอ๊ะเหมือนกันไหมเนี่ยหน้าสองคนเนี่ย น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแนนสาวแอนคนกาฬสินธุ์ พอแล้วพอแล้ว เอาท่านี้กันเนาะท่านี้กัน <laughs> แม่ทัพก็เคยห้องอยู่ใส่เนี่ยเขาไม่ให้ห้องเขาย่านข้าศึกว่าย่านว่าสั้น เอาท่านี้แล้วเดี๋ยว ข้าศึกมันสิไปออกติ๊กต็อกมันสิบ่ย่าน นะครับมีโอกาสก็จะมาเยี่ยมพวกเราอีกเด้อแล้วก็ ยินดีทหารในพื้นที่ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนที่จะไปทำ กิจกรรม ทหารก็คือลูกหลานประชาชน ยุทโธปกรณ์ต่างๆเป็นภาษีของพวกเรา เข้าไปได้เลยคุยกับพี่ๆทหารขอรับการสนับสนุนหรือไปอบรมอะไรต่างๆนะครับยินดีทุกคน แม่ทัพก็คือแม่ทัพของประชาชน ไม่มีเบื้องลึกเบื้องหลังมีแต่แผ่นดินเท่านั้น มีแต่ความรักชาติรักแผ่นดินเท่านั้น ไม่มีเรื่องอื่นมาเกี่ยวข้อง นะครับขอให้น้องๆได้ตั้งใจเรียนเป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของ มหาลัยมหาสารคามของเรารักษาชื่อเสียงของเราไว้ตลอดตลอดไปขอบคุณครับขอบคุณครับน้องๆทุกคนครับ
ขอขอบพระคุณท่านพล
ถ่ายรูปถ่ายรูปยัง มาบอกให้แม่ทัพห้องเพลงหรือบางอาจเหรอ
ถ้าเกิดมีการปะทะกันจริงๆ ยกระดับไปถึงขั้นนั้นจริงๆ แสนยานุภาพของกองทัพเฮานี่พร้อมบ่ครับท่านแม่ทัพครับ ในการที่สิรบสมมุติว่า ไปฮอดจุดนั้นอีหลีครับ
เขาเตรียมการไว้หมดแล้ว เอาปรบมือหน่อยปรบมือให้ทหาร ให้พวกเขานอนตาลับโลดบอกคุณพ่อคุณแม่เด้อที่เมืองคลิปแม่ทัพอยู่นั่น เอฟซีแม่ทัพมีแต่อายุเจ็ดสิบขึ้นเด้อ ผู้ลงคนมาขอถ่ายรูปหนับปัดกับเหลียวไปเห็น กับหน้ากล้องก็ว่าเป็น เป็นตาเป็นตาฮักก็ยังนี่คุณป้าคุณยาย เตรียมให้หมดแล้วเขาเขาบ่กล้าดอกนะครับขั้นเขากล้าคือ เมื่อทุกอย่างจะจบภายในสามวันนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ครับ จบ จบไปแมนเฮ้าได้เขาได้จบ <laughs> ปลอดภัยครับ บ้านน้องปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าแม่ทัพจะอยู่ข้างหน้าตลอดจะไม่ได้มาอยู่กับพวกเรา แม่ทัพไม่เคยอยู่ข้างหลังนะครับ ขอบคุณครับ มีคำถามอีกเชิญน้องมา เอ๊ะน้องผู้นี้สงสัยเป็น เป็นทหารสมัยพระนเรศวรเก่าได้ดิ
ขอขออีกคำคำถามเดียวครับ คือขันสมมุติว่า ฟังข้าเจ้านี่ขึ้นมาอันปราสาทตาเมือนทมมาแสดงกามดากจังซุนจังสันจังซี่นี่ แล้วแบบว่าเฮาจับเขาขังคุกเลยได้บ่ครับแล้วให้ uncle นี่มาประกันตัวได้บ่ครับ บอกว่าบอกบอกพ่อสูมาประกันตัววางซี่ได้บ่ครับ
เอาปรบมือให้เพื่อนนะครับ <laughs> น้องเรียนรัฐศาสตร์ใช่ไหมเนี่ย
การการเมืองการปกครองครับ
เดาไม่ผิดนะ <laughs> นักนักการเมืองการปกครองจะเป็นทั้งสิ้นละค่อนข้างจะเด็ดขาดเนาะ ก็ชื่นชมคำถามนะครับ เรื่อง ขึ้นไปขึ้นมาเนี่ยมันเป็นข้อตกลงของรัฐบาลเขาดังประเทศไปโดดแล้วทั้งสองประเทศ สมัยก่อนเนี่ยที่เรามีการปะทะกันน่ะตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ของเรายึดไว้หมดแล้วแต่ว่าด้วยรัฐบาลต้องการ อนุโลมให้กับพี่น้องประชาชนขึ้นมา มากราบไหว้ปราสาทตาเมืองทม นะครับ ซึ่งเป็นข้อตกลงมานานแล้ว แม่ทัพก็หัวมามาเป็นนาทีก็เขาเฮ็ดยุงซี่ดวนระบสูเอาดวนแล้วก็ไข่เพิ่นขึ้นมาคือเก่าแต่ว่าก็ อย่าแสดงอาการหยัง นะครับอย่าแสดงอาการหยังก็ขึ้นมาหาอาวุธเอาขึ้นมา ถ้ามีการปะทะกันปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะถูกปิดทันที และก็จะไม่เปิดอีก แต่ตัวนี้ยังไม่มีอะไรก็ให้พี่น้องฝั่งกัมพูชาขึ้นมาได้นะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องห่วงอันนี้คือเป็นแผ่นดินไทยหมุดจะอยู่ตรงไหนไม่รู้รู้แต่ว่าแผนที่นี้เป็นของไทยนะครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับครับ ครับ ขอให้น้องประสบความสำเร็จนะให้เป็นปลัดอำเภอนะลูก โอ้คนผอมๆนี่มาทำอะไร <laughs> ปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ มีคำถาม
ก็
เชิญนะ
อยากจะถามว่าในการที่เสบียงอาหารเนี่ยครับ เราพร้อมเพรียงกันสักเชือกละเท่าไหร่ครับ
เสบียงอาหารเราจะอยู่กันได้สักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เสบียงอาหารนี่กองทัพมีการฝึกมีการจัดระบบอย่างดี อยู่รบเมื่อไหร่ก็อยู่ถึงเมื่อนั้น อยู่จนเราจะชนะไม่มีขาดแคลนครับ ไม่มีขาดแคลนเป็นระบบการ ส่งกำลังบำรุงของหน่วยกองทัพ ปัจจุบันนี้เตรียมให้หมดแล้ว นะครับไม่มีการไปซื้อในท้องตลาดจะมีระบบการส่งข้าวส่งอาหารของฝ่ายทหารอยู่ขอให้น้องๆมั่นใจว่าไม่มีขาดแน่นอนแต่ที่พวกเรา นำข้าวปลาอาหารไปเสริมให้เป็นอาหารเสริมต้องขอบคุณหลายๆคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พวกเขาน้องนุ่งเนี่ยเอามาม่าปลากระป๋องไปให้เขาก็เป็นเสริมเสริมให้กับน้องๆทหารแนวหน้าเนาะแต่จริงๆก็มีในระบบเขาอยู่แล้วสามารถอยู่ในตัวของเขาอยู่ในตลอดจนกว่าการจะชนะนะครับ มีหนึ่งคำถามนั้น
ในโอกาสนี้ก็จะขอให้กำลังใจท่านแม่ทัพนะครับ ท่าน เป็นแนวหน้า ผม โอ้ย ปลื้มมากถูกครับ
ปรบมือกอดหน่อยกอดกอด กอดได้ซื้อหามหามใส่ซอกคอเด้อ ขอบคุณขอบคุณ
ขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ หมดแล้วบ่เนาะคำถาม ครับหมดแล้วเนาะก็ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ถ้ามีอะไรทหาร พร้อมเป็นทหารของประชาชน เป็นทหารของพระราชาเท่านั้น นะครับ น้องๆไม่ต้องห่วงว่าประเทศชาติมันอย่างนี้แล้วจะยังไงก็อยู่อย่างนี้แหละนะครับไม่ต้องห่วงนะครับการเมืองเขาก็ว่าไปแต่เราไม่มีผลประโยชน์อะไรดูแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานต้องขอบคุณท่านอธิการบดีที่ให้โอกาสผมได้มาพบน้องๆนะครับขอบคุณอาจจะถ่ายรูปไม่ไม่ครบ ทุกคนถ้ามีโอกาส ค่อยถ่ายรูป <laughs> ก็ยินดียินดีต้องขอบคุณแล้วก็ชื่นชมความสามารถชื่นชมน้องๆทั้งวงดนตรีแล้วก็ที่การแสดง สวยมากก็ขอให้รักษาคุณงามความดีนี้ไว้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณท่านพลโทบุญสินพาดกลางนะคะท่านแม่ทัพภาคที่สองที่ได้พบปะและให้โอวาทตอบคำถามนะคะนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเราเกี่ยวกับข้อสงสัยต่างๆที่มีต่อ การบ้านเมืองในวันนี้ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ
បងទុកពោះខ្ញុំមកបង
សុំចានទៅវិញកុំឲ្យជាតិយើងនៅប្រហុកទៀតប្រហុកអឺប្រហុកចំហុយ។